ยมบาลไม่ได้มีแต่ในหนัง ยมบาลจริงๆก็มี แต่ยมบาลในหนังน่ะมามามาหาตรวจดูคนจะตายตรงนั้นตรงนี้ได้ ยมบาลจริงๆไม่มีเวลา เพราะคนตายมาจากทุกซีกโลกเข้าใจเยอะเลยวันละเยอะๆเข้าใจ สัตว์โลกตายมาเยอะๆเทวดาตายมาเยอะๆพรหมตายมามาวินิจฉัยที่นั่นก็เยอะ ไปตกนรกเลยก็เยอะมาเกิดเป็นนั่นเป็นนี่เลยก็เยอะไปผ่านการวินิจฉัยอยู่ที่ห้องพญายมนั้น มากไม่มีเวลาที่จะยอกแยกออกจากยมโลกมาโลกมนุษย์ไม่มีเลยแต่ในหนังอะมี เนี่ยยมบาลเจ้าขาเนี่ย ดูอยู่เมื่อวานนี่ก็ดู เอาทำไมมันทำไมไม่แสดงให้มันเหมือน ใช่ไหมล่ะก็มีแต่ยมทูตไป ยมทูตไปแต่ยมบาลไปไม่ได้ยมบาลคดีเยอะอันนี้คดีทีละสองคนทีละคนอู้อย่างอย่างนี้เหรอวะ ยมบาลจริงๆแน่นเลยเข้าใจ เรียงเป็นถันเป็นแถวมาเลยไม่มีว่างเลย เข้าพิจารณาเข้าพิจารณาเข้าพิจารณา ถ้านับเป็นเวลามนุษย์ก็นับเป็น หลายๆร้อยปี จึงได้พักนะ ว่าไม่ใช่หลายสิบปีจึงได้พัก พักก็กลับไปนอนที่สวรรค์ ก็ไม่ใช่สวรรค์อ่ะก็เป็นสวรรค์อันหนึ่งนั่นแหละคือเป็นนายเวมานิกเปรตใช่ไหมล่ะเป็นผู้ทำการ เป็นยมบาลเป็นพระยายมเป็นนายวินิจฉัยเป็นผู้วินิจฉัย จนวินิจฉัยคนเดียวไม่ไหวก็ตั้งนายวินิจฉัยเนี่ยมีมีนายวินิจฉัยตั้งเยอะเลย ตรงหน้าพญายมผู้วินิจฉัยใหญ่นี่โทษหนักโทษรายละเอียดต่างๆแล้วก็ตั้งคนที่ ที่วินิจฉัยร่วม คือคือแจ้งรายการที่เขาทำผิดทำถูกเข้า มีเยอะเลย ในหนังทำไม่ถูก ยมบาลมีเวลามาล่อนเล่อยู่โลกมนุษย์มาดูว่าใครทำถูกทำเออมาดูนายคนนี้กับนางคนนี้มาเออแผนการนี้แผนการของคนกระจุกเดียว แต่ยมบาลจริงไม่มีไม่มีโอกาสได้มาหาใครกระจุกใดเลยไม่มีเลย คอยรับทุกศาสนา <laughs> ยมบาลเดียวเข้าใจ ยมบาลเดียว ส่วนพญายมเดียวส่วนส่วนพวกยมทูตตรงนั้นตรงนี้อันนั้นเป็นเป็นทูตที่ไป จัดการ เอาผู้ที่ผิดเข้าไปวินิจฉัย โอ้ยเยอะมากโทษ เต็มไม่มีวันว่าง เต็มไปหมด ส่วนผู้ที่เขาวินิจฉัยเป็นก็ให้วินิจฉัยใครเคยเป็นนายวินิจฉัยก็ได้เป็นนายวินิจฉัยในนั้น หากไม่รอด ถ้าเคยเป็นในโลกมนุษย์ เช่นผู้พิพากษาผู้ใหญ่บ้านกำนันอย่างนี้นะผู้ว่าอย่างเงี้ย ใครแหละที่เป็นนายวินิจฉัยเกี่ยวกับคดีต่างๆได้ไปอยู่นั่นก็มี ยมบาลก็ไม่ใช่อยากเป็นยมบาลเนี่ยอยากหนีจากการเป็นยมบาล ทุกสาหัสสากันก็จนขอพระพุทธเจ้าไว้ ว่าถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็ ปรารถนาตั้งความปรารถนาเอาไว้ ขอพบกับพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมแล้วขอให้หลุดพ้นต่อหน้า ของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง เพราะอยู่ในเมืองยมแสนทรมานอยากหนี ถ้าใครอยากเป็นพญายมมาดบูก็โอ้ยก็คิดผิดอีก พญายมมาดบูก็จริงแต่ก็บูแบบสลดสังเวชนั่นแหละบูแบบเศร้าๆไม่ใช่บูแบบ คือบูตามหน้าที่เฉยๆนะความจริงมันเศร้านะเข้าใจความจริงโอ้ยเศร้าโศกเศร้าทรมาน แต่ก็ไม่รู้เขาแสดงยังไงบ้างแล้วก็ดูแวบๆนะ ดูเห็นแปลงร่างเป็น ผู้ชายมานุ่งเสื้อผ้าหล่อๆมาตามโลกมนุษย์โอ้ยมบาลจริงไม่มีโอกาส ก็ดูงั้นก็เลยโอ้เขาเป็นงี้หนัง แต่เขาก็ทำหนังออกมา เห็นตอนที่ก่อนจะฉายหนังเห็นออกมาบอกเป็นว่าได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับยมบาลอยู่ ถ้าไปศึกษาตามหนังสือโบราณโบราณไม่ศึกษาในศาสนาพุทธไม่รู้แน่ชัด กลายเป็นว่ายมบาลมีสิทธิ์ที่จะมาล่อนเล่หาดูใครต่อใครได้นะ ในหนังสือของไทยมั่ง ความจริงไม่มีเวลา แน่นเอียดเลย คือแน่นเหมือนเอียดนั่นแหละเข้าใจแต่มันก็ไม่เอียดหรอกเพราะมันเดินไปเดินมาได้อยู่เต็ม เยอะมากคนที่ตกนรก จะไปผ่านการวินิจฉัยก็เยอะมาก แต่ที่ไม่ได้ผ่านการวินิจฉัยก็ เยอะมากกว่า ที่เอาไปวินิจฉัยมีน้อยแต่ก็ยังเยอะ น้อยอยู่แต่ก็เยอะสำหรับการวินิจฉัยในผู้เดียววินิจฉัยคนที่เกี่ยวข้องนะเยอะต้องรีบทำเร็วมากไว ทำให้ไวทำให้เร็ว เพราะผู้ที่จะไปให้วินิจฉัยนี่เรียงเป็นแถว แต่มันไม่ได้มาถามกันยากหรอก ไม่ได้ถามกันแบบซักไซไล่เลียงวุ่นวาย มีบุญไหมเขาตอบว่ามีอย่างเงี้ย เปิดดูซิก็เห็น มีบุญมีบาปไหมเขาตอบว่าไม่มีเปิดดูซิเห็นนี่เพิ่มโทษให้เพราะโกหกอย่างเงี้ย ถ้าบอกว่าบุญก็มีบาปก็มีอ้าว จะหาทางให้ไปบุญนั่นแหละอันนี้เป็นหน้าที่ของยมทูตอยู่ พอหาให้เห็นก็เออมีบุญจริงก็ให้ไปทางบุญ แล้วก็เตือนด้วยว่าอย่าลงมาสู่ภาวะบาปนะติดหนักนะของมึงยังเยอะ บอกอย่างนั้น แล้วบอกอย่างนั้นแล้วแทนที่จะปล่อยมาเลยไม่ปล่อยเลยทีนี้ ผ่านมาจำคำพญายมไว้นะ ครับ อ้าวกินยาเม็ดนี้ให้ลืมนรกทั้งหมด แต่ให้จำคำพญายมไว้ ให้จำเอาแต่คำพระเจ้า พระเจ้าพญายมนั้น แต่ไม่ให้จำเรื่องราวที่ติดตกนรก แต่ทีนี้ยาเหล่านั้น หากผู้ใดบำเพ็ญลุล่วงไปจนถึงมองเห็น อำนาจยานั้นหมดเลยนะ ฉะนั้นธรรมของพระพุทธเจ้าจึงทะลุทะลวงนรกหมกไหม้ทั้งหมดทะลุทะลวงสวรรค์และพรหมทั้งหมด เนี่ย ใครเรียนถูกมองเห็นได้หมด แต่ถ้าเห็นแล้วจะอยากเห็นหรือไม่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราเห็นได้ทั่วไป แต่ก็เห็นเป็นที่ๆแบบพุ่งมองตรงนี้ก็เห็นพุ่งมองตรงนั้นก็เห็นแต่ไม่อยากไปเห็นไม่อยากไปดูขี้คร้าน บางรายเรามองเข้าไปปั๊บคนนี้จะไปไหนรู้เลยนะ มองเข้าไปปั๊บคนนี้จะไปไหนรู้เลยถ้าเขามีการเปลี่ยนแปลงเขาจะไปไหนอย่างเงี้ยมองนะรู้เลยแต่ต้องเพ่งดิเพ่งพิจารณาเขาพิจารณาเขาจะรู้อนาคตของเขาบ้างรู้อดีตของเขาบ้างอย่างเงี้ยประมวลเข้าใส่กัน แต่ก็ไม่เกิดประโยชน์ทีนี้ มองแล้วรู้แล้วว่าน่าจะดีเร่งเร่งเร่งในการสอนสุดท้ายเบี้ยว เบี้ยวปากเบี้ยว ถ้าเป็นขันก็ขันเบี้ยว เอ้ยไม่ต้องไปดูใครแล้วว่ะ ต่อมาก็เลยไม่ค่อยสนใจกับการดู แม้พระมาในวัดนี่ก็บอกแล้วเด้ ว่าเราไม่สนใจดูใครนะหากเทวดาตามป่าตามดงตามกุฏิเขาจะเช็ดตามธรรมตามวินัยก็เรื่องเขาแต่เราไม่ไปยุ่ง ขี้เกียจยุ่งใครทำผิดเดี๋ยวเขาก็ดูกัน หากทำผิดแล้วจะอยู่ได้ก็สุดแท้แล้วแต่พวกเทวดาหูหนวกตาบอดไม่ทำงานก็สุดแท้แล้วแต่ก็พูดเอาไว้ แล้วผิดแล้วมีแต่ตกนรกเหรือไม่ถ้าเป็นพระโสดาพระสกทาพระโสดาขึ้นไปไม่ตกนรก แต่ถ้าต่ำกว่านั้นไม่แน่ ตกนรกได้ ก็พูดถูกแล้วถูกไหม
ครับ
นะแต่ถ้าเป็นพระโสดาบันจะตกนรกไหม
ไม่ตกครับ
ถ้าพระโสดาบันอยากดูว่าที่กูทำไว้จะมีอะไรเนี่ยมีสิทธิ์ดูได้ไหม
ไม่รู้ครับ
ถ้าอยากจะไปดูก็อธิษฐานบ่อยๆสองเดือนไม่เห็นก็อธิษฐานต่อสามเดือนอธิษฐานอยู่งั้นแหละมีวันหนึ่งยมทูตมันได้ยินเสียงเข้าใจมันผ่านมามันได้ยินเสียงมันก็รับตัวพระไปดูนี่แหละบาปที่ท่านทำไว้เห็นเยอะเลย มันพาล่อนดูทุกหลุมเลยที่ทำไว้ ของเราที่ทำไว้เยอะเลย เข้าใจทำตอนหลุดพ้นมาแล้วนี่เด้เข้าใจบอก
ครับ
ทำตอนหลุดพ้นมาแล้วเพียงแค่มันไม่ได้ไปเข้าใจ
อ๋อครับครับ
มันไม่ได้ไปตกฟ่อฟ่อนะมันไปมันเห็นอยู่ว่านี่นี่กระป๋องขังกูมันเห็นอยู่นะ แต่ไม่ได้เข้าไปถูกขังเท่านั้นเองเข้าใจบ่
เข้าใจ
มันต่างกันเท่านั้นเอง เออมันมีอยู่ไม่ใช่ทำบาปแล้วไม่เป็นบาปทำบาปแล้วเป็นแต่ไม่ได้ไปเข้าใจ
ครับ
เออ เหมือนกับสมมุติว่าผู้ใดผู้หนึ่งเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมาในบ้านในเมือง ตัดสินผิดตัดสินแบบไม่เป็นธรรม ก็ฆ่าคนไปได้เยอะ ก็ไม่มีใครไปตัดสินพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่ตัดสินผิดนั้นเข้าใจตราบใดที่ไม่ไม่ปลดลงมาเสียก่อน ปลดลงมาก็เอาโทษไม่ได้เพราะตอนนั้นก็เขาเป็นพระเจ้าแผ่นดินใช่ไหมล่ะ ก็มีแต่เมื่อเปลี่ยนราชวงศ์ก็บั่นคอราชวงศ์เดิมไปซะก็เอาราชวงศ์ใหม่ขึ้นนะมันเป็นธรรมเนียมประเพณีมาแต่โบราณโบราณ กลัวว่า ตัดต้นยังไว้ต่อ ล้างกอยังไว้หน่อภายหน้ามันจะได้ยากได้ยุ่งเขาก็เขาก็ตัดหมด นี่เป็นธรรมดาในยุคที่เปลี่ยนกษัตริย์มาเรื่อยๆเปลี่ยนราชวงศ์ไม่ใช่เปลี่ยนกษัตริย์เปลี่ยนราชวงศ์เปลี่ยนราชตระกูล มันเป็นอย่างนั้น เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเขาก็ล้างหมดแบบนั้นแหละ เข้าใจไหมผู้ที่ใช้อำนาจไม่เป็น ไม่ใช่ไม่มีโทษมีโทษเหมือนเดิม แม้ไม่มีโทษตอนเป็นมนุษย์ หลังจากตาย ประสบโทษโดยที่ไม่มีใครช่วยได้ อยู่ในเมืองมนุษย์เหมือนกับใหญ่กว่าพญายมเข้าใจ
ครับ
แต่พอตายแล้วเนี่ยพญายมวินิจฉัยเลยเข้าใจ เข้าใจไหม
เข้าใจ
เออ ไม่ใช่เล่นๆเด้ ตอนอยู่เป็นมนุษย์นี่บุยเหมือนกับว่าพญายมราชนี่ถ้าเห็นแล้วก็จะถวายบังคมพระเจ้าข้าเลยนะ แต่เมื่อตายแล้วนี่ไม่ใช่อย่างนั้น ฉะนั้นพระทั้งหลายในประเทศไทยนี่มีอำนาจบาตรใหญ่เท่าไหร่ก็ตาม สั่งการไปไหนก็สั่งการได้เหมือนกับว่าเมื่อไปเมืองยมแล้วพระยายมจะนมัสการพระคุณเจ้าพระเจ้าข้าเข้าใจ ไม่ใช่ ท่านเป็นพระภิกษุทำไมทำผิดกันนักกันหนาตลอดชีวิตของท่านมีแต่ความผิดท่านคิดมาสิท่านหาบุญกุศลให้ข้าฟังหน่อย อ้าว เราเป็นภิกษุเราก็สร้างโรงพยาบาลไงนั่นยิ่งหนักไง เอาเราสร้างถนนหนทางให้คนเดินสร้างโรงพยาบาลรักษาคนไม่ได้บุญเหรอมันไม่ใช่หน้าที่ หน้าที่ของท่านไม่ใช่หน้าที่อย่างนั้น เป็นไง จบไง ยมยมทุยมบาลก็ดูให้ดีสิดูดู ดูตราให้ดีสิ ดูบุพกรรมของอาตมาให้ดีหน่อยอาตมาสร้างบุญมาเยอะนะท่านไม่ต้องพูดอาตมาอาตมา บัดนี้ท่านพ้นจากความเป็นภิกษุมาแล้ว จบ ตายแล้วการเป็นภิกษุของท่านสิ้นสุดแล้ว บัดนี้ฟังคำวินิจฉัยจากข้าไง จะไปหลุมไหนก่อนระหว่างอเวจีกับสันชีวนรกไง <laughs> เพราะมีแต่โทษกับโทษยาวเหยียดเลย ทั้งสร้างโรงพยาบาลทั้งสร้างถนนหนทางทั้งหาเงินช่วยนั่นช่วยนี่ทั้งสร้างบ้านหมาบ้านแมวทั้งสร้างศูนย์คนชราทั้งหาเงินซุกช่วยอะไรต่ออะไรสารพัดสารเพนะเข้าใจ ผิดทั้งหมด เมื่อตกไปถึงแดนนั้นยมบาลไม่นมัสการเข้าใจ มีแต่ชี้ถามว่า ท่านเคยเป็นภิกษุทำไมทำแต่ความผิด เสียงกึกก้องกัมปนาทหวั่นไหวสะเทือนเข้าไปถึงจิตของของผู้ตายนะเข้าใจของผีนะไม่ใช่เล่น จากการนั่งอยู่บนโลกมนุษย์เก๊กท่าใครมาก็กราบใครมาก็ไหว้เข้าใจสิ้นใจปั๊บหลุดปึ๊ดเกิดเป็นผีปั๊บถูกลากปึ๊บลงยมโลกปั๊บ ลงปั๊บยมบาลชี้หน้าปั๊บเป็นภิกษุมีแต่ทำความผิดเริ่มแรกก็เถียงไง อ้าว อาตมาน่ะสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลสร้างนั่นสร้างนี่นั่นยิ่งผิดไปใหญ่อันไหนที่ท่านทำเป็นบุญเป็นกุศลก็พาเขาภาวนาไงลัดขั้นตอนผิดอีกไง ท่านมีแต่ทำผิด เปิดดูตำรา บุพกรรมของพระองค์นี้สิเปิดปุ๊บเจอแต่ความผิดเปิดบุญกุศลของพระองค์นี้สิเปิดปุ๊บไม่เห็นมี นรกอย่างเดียวท่าน จะไปหลุมตื้นหรือหลุมลึกก่อน โอ้ยยังไงก็ให้อาตมาไปหลุมมันตื้นก่อนเถอะไม่ต้องอาตมาอาตมาแล้วตอนนี้เป็นสัตว์นรกเต็มที่แล้วมึง เขาไม่พูดท่านไม่พูดดีแล้วตอนนั้น ยมบาลลากตัวไปโยนลงในหลุมนรก เพราะต้องการหลุมเบาก่อนไปสันชีวนรก ตลอดล้านกับแสนกับล้านกับว่าไป พ้น โทษนี้เดี๋ยวเขาก็เลื่อนลงนรกของเขาไปเอง ลึกลงลึกลงจนไปถึงอเวจี สุดท้ายพระนี้จะไปโลกันตนรกอย่างเงี้ย พระไม่ใช่จะใหญ่ได้เหมือนอยู่ในมนุษย์นะเข้าใจไหม แต่อยู่ในมนุษย์นี่มีพัดตั้งข้างๆนั่งเก๊กท่าให้เขากราบให้เขาไหว้ใหญ่เล็กมากราบไหว้ทั้งนั้นแต่พอไปถึงเมืองยมโลกนับแต่ยมทูตที่มารับตัวเขาไม่ไหว้แล้วเขาตีด้วยเหล็กเข้าใจ ขืนดื้อเนี่ยเขากระชากเหมือนหัวจะหลุดเลย บางทีเขาก็กระชากหัวหลุดไปแล้วก็จับหัวมาต่อให้ โซ่รัดคอไม่ใช่เล่นเนี่ย โซ่ของเขานะถ้าถ้าดึงแรงนี่แดงโล่เลยเลยโซ่เขาไม่ใช่เล่นโซ่ที่เขาเอามามัดพวกที่ทำผิดเนี่ย ฉะนั้นพระอย่าใหญ่เลยใหญ่ได้เฉพาะการยังไม่ตาย สิ้นใจปั๊บเท่านั้นแหละ ไปถึงสถานที่ที่เขาไม่ให้ใหญ่ใหญ่ไม่ได้เลยพระ เนี่ย เราจึงว่าโอ้ยพระใหญ่อยู่ได้แต่ในโลกมนุษย์นี่แหละ เดี๋ยวเดียวหลังจากตายไม่ถึงครึ่งนาที ไม่ถึงสิบวินาที หลังจากตายตายปั๊บเกิดเป็นผีปั๊บเพราะอำนาจไม่มีดีเกิดดีไม่ได้เข้าใจ เกิดปุ๊บเป็นผีปั๊บ ยมทูตก็คล้องปั๊บ คือเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็นแล้วว่าใกล้แล้วคือโผล่โผล่โผล่สมมุติว่าเป็น เป็นตัวอย่างเงี้ย นี่ตัวคนสมมุติอย่างเงี้ย ไอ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 ตัวข้างในก็โผล่วับโผล่วับอยู่นะ ใกล้จะออกมานะเดี๋ยวเมื่อวานเขาเห็นเขาก็ยืนรอ <laughs> ยืนรอปั๊บ วับเป็นผีปืดของปั๊บลากปึ๊ดทันที ดึงอาตมาทำไมเขาเบิดกะโหลกปั้วมึงจะมาอาตมาอะไรไอ้บ้า มึงก็เป็นอาตมาเมื่อกี้ตอนนี้มึงไม่อาตมาแล้วไง มันน่ากลัวมาก แล้วไปถึงตอนนั้นพอกลัวแล้วจะไปสำนึกตอนนั้น ไม่มีการอภัยแล้ว ถ้าสำนึกต้องตอนที่ยังเป็นคนนี้ เนี่ย พระทั้งหลายจึงน่าน่าเรากลัวแทนนะเข้าใจเราผู้เห็นผู้รู้จักเนี่ยกลัวแทนมากๆแต่เมื่อเขาไม่กลัวก็ช่างของเขาเถอะ ช่างช่างไปงั้นน่ะมันน่ะ ช่างเผือกช่างกอยมันก็กินได้ช่างมันกินยาก เนี่ยเราจึงว่าน่ากลัวพวกเราเหมือนกันที่นี่ คบพระละเมิดศีลคบพระอะไรก็คบไปตะพื้นตะพือที่นี่ เหมือนกับว่ามีบุญมีกุศลเจอใครเขาก็สวัสดีครับสวัสดีค่ะเข้าใจ แต่พอยมทูตคล้องเชือกได้เขาไม่สวัสดีพวกเรา จำไว้ มีแต่เขาเอาเล็บเหล็กยาวๆน่ะ ขยุ่มกระบาลหัวเข้าใจ เวียงไปก่อนแล้วเขาก็เดินตามไป <laughs> ไม่ใช่เล่นในงานเขาทำเขาไม่ได้ตื่นต่อใคร ใหญ่เล็กไม่สำคัญ ตายปั๊บหากเป็นผีในระดับที่จะต้องกระชากไป วินิจฉัยคดีเขาก็กระชากไป บางรายตายแล้วเดินล่อนเล่เดินเดินไปเดินมายังยังเอ้ยกูจะไปยังไงกูเป็นยังไงตายแล้วเกิดเป็นผีปุ๊บแล้วกูจะไปยังไง มานี่เขาบอก <laughs> มาเนี้ย มีโทษเหรอ ไม่มีไม่มีมามามาเดี๋ยวไปวินิจฉัยร่อนเล่ไม่ได้อยู่แบบนี้ไม่ได้เชือกคล้องปั๊บลากไปทันทีแวบเดียวถึง ถึงปั๊บยมบาลก็วินิจฉัย เปิดตำราบุญกุศลและบาปของคนนั้น พิจารณาทันที โกหกไม่ได้ ฉะนั้นใครจะใหญ่จะเล็กแค่ไหนก็ตามพอตายเป็นผีให้ยมบาลเขาลากตัวได้ยมทูตลากตัวได้เท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะอ้างตัวเองว่ากูทำตรงนั้นตรงนี้ได้เลย เนี่ย เขาจะวินิจฉัยตามที่มี เคยทำบุญอยู่เขาจะเปิดเรื่องบุญขึ้นมาเช็ค โอ้ยเคยเคยทำบุญอยู่จะอ้างมาทำบุญพอเปิดเปิดเปิดหาไม่เจอ จบ ลงอย่างเดียวเนี่ยเป็นอย่างเนี้ย น่ากลัวไหม ไปเที่ยวครั้งเดียว แต่เคยไปทำบุญอย่างดีหลายครั้งไปรักษาศีลหลายครั้งอ่ะเขาจะเทียบหรอกทีนี้ อ๋อไปเที่ยวมีบาปอยู่ <coughs> จะต้องไปปหาสนรกแสนกับแต่บุญกุศลมีอยู่ไปทางไหน ไม่มีใครตอบว่าไปนรก ก็ตอบไปสวรรค์พระเจ้าข้า อืมไปส่ง ไปส่งก็แป๊บเดียวปั๊บถึง ปล่อยตัวเข้า หนีมาเนี่ย เสวยสุขอยู่นั่นทีนี้มันรู้อยู่ว่ากูจะต้องไปนรกวันหนึ่งนะ มันก็เหมือนสุพรหมเทพบุตรแหละ อยู่ไม่ได้ไฟ ท่วมใจปับปุบปับ อยู่ยากมากยิ่งใกล้วันตายเท่าไหร่ยิ่งยาก มันก็เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นพระทั้งหลาย <coughs> อยากนั่งเก๊กนั่งเก๊กต่อไปเถอะ พวกพระเถระทั้งหลายนั่งเก๊กท่าต่อไปเถอะ หลังจากตายแล้วอย่าลืมว่ายมบาลไม่ไหว้ท่านยมทูตไม่ไหว้ท่านสัตว์นรกไม่ไหว้ท่าน ไม่ปราณีท่านในหลังจากตายหากมีบาปตกนรก ไม่มียมทูตตัวไหนกราบไหว้สาธุนิมนต์เข้าคุกเถิดเจ้าข้า เหมือนกับ นายราชทัณฑ์ยกมือไหว้สส ท่านสสครับเชิญทางนี้ครับใช่คุกบนโลกเขายกมือไหว้คนนั้นคนนี้เชิญเข้าคุกแต่ยมโลกไม่ยกมือไหว้ใคร ถีบไปเตะไปกระชากไปกระแทกไปจับเวียงไป เขาเวียงเราง่ายๆเหมือนอย่างนี้เลยเวียงบึ๊บแบบเนี้ยง่ายๆภิกษุใด ได้เรียนธรรมได้เรียนวินัยแล้วไม่รู้จักกลัวไม่รู้จักบาปเก๊กท่าต่อไปเถอะ เวลาตายเกิดเป็นผีปั๊บรับรองได้ยมบาลไม่นมัสการท่านเด็ดขาดเลย แล้วอุ้ยเราเห็นเราน่ากลัวมาก ก็เห็นใจผู้ใดอยากจะสำนึกผู้ที่ไม่สำนึกก็กดผู้อยากสำนึกเอาไว้ทีนี้ให้ทำตามกัน ทำแบบเดียวกันนี่แหละทำแบบเดียวกันชักชวนกันทำแบบเดียวกันอย่าไปฟังมากเลยพระเกษมพูดนวลน่ะเขาบอกกันอย่าฟังเราพูดมากอ่ะ แต่อีกพวกหนึ่งก็แอบฟังเราทีนี้ใช่ไหมล่ะใช่ไหม อีกพวกหนึ่งก็เปิดเรื่องเรื่องเปิดฟังอีกพวกหนึ่งว่าอย่าไปฟังมากฟังมากยิ่งกลัวบาปใช่ไหม อย่าไปฟังมากแน่เขาบอกกันแล้วก็ทิศทิศได้ศึกมานะจารย์เนี่ยนะอาจารย์เนี่ยนะ ดูดูหน้าอาจารย์ที่เหมือนไหม
ปู่ครับมีการวินิจฉัยอย่างนี้ ศิษย์วัดสามแยกก็จะรอดทุกคนนี่ครับ วินิจฉัยเรื่องบาปบุญที่ตายไปแล้วครับแต่นึกไม่ทัน
อะไรนะ
ที่ว่ายมทูตจากไปอย่างเงี้ย ที่เขาวินิจฉัยเรื่องบาปบุญเงี้ย ศิษย์วัดสามแยกทุกคนก็คงจะรอดทุกคนนี่ครับ
ถ้าคิดก่อนตายไม่ได้ไปวินิจฉัย สมมติว่าคิดถึงบุญที่เคยทำ พอสิ้นใจปั๊บร่างกายผุดขึ้นมันแปรสภาพจิตถอน พอเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับปื๊ดตึ๊บดับหมดเหลือดวงจิตมันถอดปื๊ดออกมา
ครับ
มันก็ปรากฏเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเทพพระบุตรเทพพธิดาราชรถก็เต็มอยู่เลย
ครับกับพวกที่โง่ๆแบบคิดไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ยังจะรอด
ถ้าคิดไม่ได้หากได้ไปวินิจฉัย
ครับ
โง่ยเคยไปทำบุญทำบุญแบบนี้แบบนี้ไม่ครบเลยพระละเมิดเถียงได้ยมบาลก็เปิดปุ๊บเห็นปุ๊บเลยก็รอด
ครับเข้าใจครับ
ฝ่ายบาปก็มีโอ้ทำบาปไปตั้งเยอะนี่ทำบาปเยอะก็รู้รู้อยู่แต่แก้แล้วนะทำบุญตั้งเยอะนะ เถียงปั๊บยมบาลก็เปิดฝ่ายบุญดิ เปิดวืดขึ้นมาก็โอ้ อืมรอดรอดไป เชิญท่านผู้เจริญไปทางกุศลได้เลย ใครไปใครไปสูงสูงไกลๆยมบาลพนมมือเลยนะ สาธุขอให้ข้าพ้นไปอย่างท่านบังเถอะ
แต่แต่ แต่ว่าถ้าถ้าไปนั่งต่อหน้านี้แล้วรู้สึกหวาดเสียวนะฮะ
ฮะ
ผู้ผู้ที่ไม่รู้บุญที่ว่าที่ว่าพญายมนึกนึกถึงว่าตอนที่ทำบุญแล้วอุทิศให้พญายม
เอออันนั้นก็มี ก็บาดเสียวเหมือนกันถ้าหากว่าไม่เคยทำบุญให้คือทำบุญอะไรก็ตามเนี่ยไม่ให้แกก็ไม่เป็นไร
นึกนึกไม่ออก นึกไม่ออก
เดี๋ยวถ้านึกไม่ออกก็แย่ หรือนึกไม่ออก ถ้าบอกพญายมว่าช่วยตรวจหน่อยข้าพเจ้าจำไม่ได้
ครับ
เนี่ยเขาก็จะเช็คปึ๊บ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 ขึ้นมา พอเช็คขึ้นมาปั๊บก็ เห็นพอเห็นก็พาไปสู่ความเจริญ เพราะมันมีที่ถามเยอะเลยล็อกตัวเอาไว้แล้วไปถามก่อนว่าอยู่บนมนุษย์เขาทำอะไรต่อทำอะไรพอขึ้นมาปั๊บก็มาถามแถวเทวดาตามวัดสามแยก คนชื่อนี้เป็นรูปประพันธ์สันฐานเนรมิตพรึบขึ้นมาคนแบบเนี้ยเห็นมาทำบุญที่นี่ไหม ไปเห็นปั๊บเขาเขามีการสืบกันดีกว่าในโลกนี้อีก แต่ในแผนผังของโยมทูตตรงนั้นของโยมบาลตรงนั้นการจะปิดบังกรรมทั้งดีทั้งชั่วเนี้ย ยากมาก เป็นอย่างนั้น ความรวดเร็วมีอยู่ แต่ถ้าถามหาแล้ว เอ๊ะ ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ ยมบาลเตือนขึ้นมาก็ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ อันนี้มันมันเป็นการปิดอย่างแน่นหนา ไม่ยอมรับที่ตนเองทำไว้เป็นกุศลอย่างนี้นะ เราก็ฉลาดสิ เออจำไม่ได้หรอกแต่ยอมรับอยู่ไง ได้ทำบุญไว้แน่ๆแหละอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละ <laughs> ไปทางดีก่อนเอ้าใช่ไหมล่ะ
ไปตาม
อ้าวมันก็
ไปตามน้ำเลยใช่ไหม
เยอะตามน้ำไปเลยยังไงก็เอาเปรียบไว้ก่อนว่ากันเถอะถ้าพูดว่าเอาเปรียบนะยังไงก็เอาฝ่ายสวรรค์ไว้ก่อนนะ เนี่ยหาวิธีไป <coughs> คิดไว้สิ หากกูถูกวินิจฉัย ก็จะขอให้ยมบาลเป็นผู้ค้นหานะ
ครับ
เมื่อยมบาลค้นหาเห็นกูจำได้หรือไม่ได้ไม่เกี่ยวทีนี้ <laughs> ใช่ใช่ใช่นั่นแหละเลย ถ้าท่านเห็นข้าทำบุญตรงนั้นตรงนี้ก็นั่นแหละเอาตามท่านนั่นแหละนะ
ครับ
ส่วนบาปน่ะมีเยอะจริงอย่าเพิ่งให้ข้าไปเลยข้าไม่อยากไปไง <laughs> ข้าอยากไปทางกุศลหากุศลให้หน่อยไงข้าเคยทำตรงไหนไงเราก็จะเปิดบุพกรรมของเราขึ้น
ครับ
เขาก็เห็นปั๊บเขาก็พาไปนี่ ก็เป็นอย่างนั้น <coughs> ไม่ใช่ในนรกไม่มีเครื่องตรวจสอบเด้ ญาณอย่างรู้ของ นายเวมานิกเปตอย่างเช่นยมบาลยมทูตนะเขาเห็นอยู่ ถ้าเขาหาด้วยตัวเองไม่เห็นเขาก็เช็ค สอบตามเทวดาตามเปรตตามผีที่อยู่ในบริเวณที่มา <coughs> ฉะนั้นใครก็ตามว่าตนเองใหญ่ว่าตนเองมีอำนาจว่าตนเอง เป็นผู้ ที่คนเคารพบูชามีอำนาจบาตรใหญ่เป็นโยมก็ตามเป็นพระก็ตาม หลังจากตายแล้วหากตนเองมีบาปมากไม่มียมทูตผู้ใดเห็นว่าท่านเคยใหญ่ในมนุษย์โลกขอกราบนมัสการท่านเชิญท่าน ตามสบายนะจะไปทางไหนไม่มีทางเขาเบิดกะโหลกหัวปักเลยไม่ใช่เล่น น่ากลัวมาก เป็นอย่างนั้น ไม่เกี่ยวกับน่าสงสารไม่เกี่ยวกับน่าเอ็นดูไม่เกี่ยวกับว่า เขาลำบากไม่เกี่ยวกับว่าเขาพิกลพิการไม่เกี่ยวกับว่าเขาตายแล้วเขาไปเกิดเป็นความทุกข์ทรมาน แม้แต่มีแต่หัวยมบาลยังเอาเกี่ยวเกาะไปเข้าใจ เกิดขึ้นเป็นผีมีแต่หัวเนี่ย ล่องลอยไปมาเป็นเปรตล่องล่องหนอยู่เนี่ย ลอยไปลอยมาเนี่ยยมบาลเนี่ยโยนเกี่ยวใส่เลยจึ๊บเกาะ ลากตัวไป เขาไม่ได้ปราณีใครว่าน่าสงสาร ทุกข์ทรมานช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่เขาก็เสียบจั๊วดึงไป ไม่ได้ปราณีว่าน่าสงสารเนี่ยเข้าใจไหม เราจึงว่าโอ้ยพากันทำผิด ใครสำนึกเขาอยากแก้ไขก็น่าจะปล่อยเขานะเพราะเขาคนได้เรียนตามหลักที่เราพูด แล้วคนดูตามพระไตรปิฎกมันน่ากลัวจริงๆเขาก็มีกลัว เขากลัวพระเล็กพระน้อยกลัว ก็ออกไม่ได้เพราะพระผู้ใหญ่กดเอาไว้ ทำตามนี้แหละโอ้โธ่ มีพระผู้หลักผู้ใหญ่ตั้งเยอะแยะ พาทำอยู่กลัวอะไรเงี้ยนี่ก็อ้างไปอันนั้นนี่สุดท้ายพวกพระเล็กพระน้อยก็ ก้มหน้าก้มตารับไปโดยที่ไม่ค่อยพอใจนะ แต่เราไม่ก้มรับทีนี้ไม่ได้ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกขึงขังเนี่ยเรา ขึงขังแบบขึงขังจริงๆนะขึงขังเหมือนหนูติดเหมือนหนูติดกรง เอามือล้วงเข้าไปดูสิ
ครับ
เรา
การการไม่มี
เออแม้กูติดอยู่ในกรงก็ตามอ่ะหน้าที่กูคือป้องกันตัวทันทีเลย แกะทันทีเลยเรา <laughs> อันนี้เราไม่ได้ติดอยู่ในกรงเว้ยเนาะ มาขู่เรามาห้ามเรานั่นนี่เราไม่ถอยแล้ว